ตอนนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่บ้านนะวันสุดท้ายเต็มวันเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็คือจะไปวัดนิดนึงนะคะแล้วก็เช้าๆเนาะแล้วก็เดินทางเดินทางไปที่อื่นต่อนะคะก็วันนี้ก็ตื่นมาประมาณเก้าโมงนะคะทุกคนตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วก็จะออกไป หาพ่อกับแม่นะคะแล้วก็รับพ่อกับแม่มาทานข้าวที่ตัวเมืองมุกดาหารนะเพราะว่า ครอบครัวปูอะคือแบบแทบจะไม่ได้แบบออกมาทานข้าวแบบนี้ด้วยกันเลยนะคะแบบครั้งแรกก็คือครั้งที่รอบที่แล้วที่กลับมาบ้านก็คือแบบไปทานที่ร้าน ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารเวียดนามซึ่งพ่อก็ไม่ชอบนะรอบนี้ก็เลยเลือกเป็นร้านอาหารไทยนะคะแล้วก็เอาจริงๆไม่เคยทานพร้อมหน้านะรอบที่แล้วก็ไม่พร้อมหน้าเพราะว่าขาดขาดน้องสาวคนกลางนะคะรอบนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าน้องสาวคนกลางก็คืออยู่กรุงเทพใช่ไหมก็กันแค่แบบ อ่ะสี่คนนะคะครอบครัวแล้วก็มีเดวิดเพิ่มอีกคนหนึ่งนะวันนี้นะคะมาดูกันว่าร้านอาหารที่พาไปกินวันนี้เป็นอาหารอะไรนะแล้วก็พ่อจะชอบหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอขับรถไปหาพ่อก่อนหาพ่อกับแม่นะคะ การขับรถที่เมืองไทยนะคะทุกคนอันตรายมากพูดถึง พูดถึงอันตรายทางรถยนต์นั่นคือเป็นอะไรที่ปูกลัวมากๆเนอะโดยเฉพาะที่เมืองไทยเนี่ยนะคะเดวิดก็คือแบบต่อให้เราต่อให้เราขับรถดีแค่ไหนอะ คือบางทีเพื่อนร่วมทางเขาขับไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดวิดก็เจอแบบว่าปาดสวนอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะก็น่ากลัวนะต้องก็เลยต้องให้เดวิดแบบระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเขาก็ขับกันอีกอีกเลนหนึ่งนะคะ
เดินผ่านตลอด
เหรอ อ๋อเหรอเขาจะเดินเหรอ
ต้องเดินนะเนาะคุณดี
อ๋อ They were always that นักแสวง บุญนะ
There's old ฝรั่ง taking pictures looking for you.
นั่นเห็นบ่พระ
อ๋อเห็นเยอะอ๋อโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารนะคะเป็นร้านที่
Your destination is on the left.
โอ้ <laughs> เป็นร้านที่ไม่ไกลจากโรงแรมนะโรงแรมปูอยู่ตรงนี้นะคะใกล้ๆเลยแล้วตรงแถวๆเนี้ยนะ แล้วก็เข้าไปข้างในนะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารนะคะก็จะมีต้นไทร นัดพบริมโขงภาษาจีนว่าไงไม่รู้ นี่ นี่อุ้ย อุ้ย
Is it น้ำตก
โน
แก้ว
เบียร์สองค่ะ ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เฮ้ยบ่เบิ่งกล้องเลย
เอ้ยเอาคือธรรมศาสตร์เนาะ
คลอดได้นะสามวันสามคืน สะเดาะเคราะห์ก็ไม่ออก ต้องไปหารถไปโรงพยาบาลเมื่อก่อนมันไม่มีรถอะเนาะ
อ๋อ เออเออ
เออจะมากันเบิ้งมวยจบสักกันจังพาไปก็ตายเจ็บท้องกินข้าวไม่ได้สามวันน้ำหนักลดเหลือสามสิบเก้ากิโลไง
หัวใหญ่
เพราะไงแห้ง
โอ้
เชิงกระดูกเชิงกรานแม่นะมันมันเล็ก
จริงเหรอ
แต่ว่าสมัยนั้นมันยังไม่ทันสมัยเนาะโรงพยาบาลเนาะ
เหรอ
ต้องรอคลอดโอ้ยตายตาย
โอ้ย เออ
ตื่นขึ้นมาในน้ำเกลือ หมดสองกระปุก
จริงเหรอ
ถึงตื่นใช่แม่สลบไปเลยเนี่ย
ฟ้า The head is so big, right? And take me three days.
Mm-hmm.
<laughs> It took her three days.
Yeah, it puts you out. Doesn't surprise me.
It pushed me out and it was like she almost passed out.
Yeah. Yeah, yeah. Surprised she's still alive.
<laughs> เดวิดบอกว่าหัวปูใหญ่มาก
อืม ตอนตอนหัวโล้นนะมันจะมีตรงนี้
ตรงนี้ก็มีแม่นี่ นี่ตรงนี้ก็มี
Yeah, right here. It's like, <sighs>
ใช่มีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ่าฮะ ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ไม่ค่อย มี
it still is right here.
ตรงนี้ก็มี yeah ใช่เวลามัดผมมันจะเป็นตรงนี้แล้ว
ใช่
ก็ตรงนี้
What is that?
ว้าวไม่ ให้ปูนอนท่าไหนเนี่ย
Yeah, tumor?
เอ้าแล้วทำไมนั่งห่างกันจังเลยลูก
อันนี้นะคะอาหารที่เราสั่งก็มายังไม่ครบนะ แต่ว่าปูก็สั่งมาเป็นผัดผักบุ้งนะคะแล้วก็เปเป้ก็เป็นยำแซลมอนนะ
อยากมากับแม่
แล้วก็แม่ก็เป็นยำรวมมิตรนะคะ
What's this?
Salmon
แม่กินกับยำก็
salad.
Oh,
This is for soup.
I was pretty hungover.
Yeah yeah this is good for hangover people.
Thank you. I prefer sticky rice.
You do?
Yeah.
Really? โอ้ย เราสั่งมาเนี่ยไง
ของ
นมเย็น
Thank you.
เออ
แม่กินไหม
เป็นสีนี้แหละมันก็สวยแปลกดี
หรอ หรอ เรานึกว่าเป็นสีชมพู
สีนี้แหละแซ่บ
แต่ของพ่อน่ากินมากเลยปาซิเมเดอร์ฟอ <laughs> แม่กินจริงจังมาก แม่กินคนเดียวเลยตอนนี้ หิวแห้งบ่
แต่เช้าเพิ่นบ่ได้กินเด้
บ่นี่คนหนึ่งนี่เลย มันเหมือนเป็นอาหาร simple นะ แต่ว่าผักบุ้งกำละสองร้อยนะแค่นั้นจ้ะ
พักน่ะ
Really good. นี่เป็นยำ
ดีอะนะ
อืม
ไม่ เปรี้ยว
Hey Pepe, look what I got. Mmm.
<laughs> อุ้ยไปแพ้กุ้ง
เป้เป้อยากมากเลย
เพราะเขากินน้ำชาเขียวนะนะ
เราเคยกินชาเขียวได้พอมึงนะมันสั่งซื่อๆเป็นตะเสียบ
บอก มันไม่เย็นอ่ะต้องรอแป๊บหนึ่งมั้งต้องทำแบบ
Mmm.
เหมือนเอานมจากน้ำ
Mmm.
You like it?
Yeah, that prawn was so good.
โอ้ชิมหมด
Probably the best thing here, babe.
กินแล้วสดชื่นเลย
อืม อืม ของเราแย่สุดเป๊ะ
แบบโอเคบ้าถึงตำมะโถ
อืม ตำมะโถค่ะ นี่เป็น หมู
That's deep fried.
อือหือ
I'll have one of those.
ฮะเยอะ
There is.
อืมอร่อยไหมคะคุณแม่
What else is coming?
อาหารไอพ่อกินหรือยังเนี่ย
มันผัดน้ำมัน
กินหรือยัง
กินแล้ว
กินหรือยัง
ตำมะครัว
ตัวนี้ยัง
เนี่ยนะถ้าพ่อมาร้านอาหารพ่อก็จะเก่งอย่างแหละ
กินกับขนมจีนนั่นแหละอร่อย
Yes.
Burger.
ตำทั่วก็แซ่บ
That's spider.
แล้วท่านไหนก็มา
ห้ามประจักปะข้างเปประจัก
เอาเลย
นั่นไปเปกับประจัก
ปลาคั่ง
เลย ลองตรงนี้ลูก
ขอบคุณค่ะ
Thank you. Is this just tom yum?
No, it's a sour curry.
Mm.
อืม <laughs>
Tell him I'm really not retarded in real life. What kind of meat is in it?
Fish from this river.
Oh.
Is the name is Kang.
Kung.
Kang.
หม้อไฟซื้อนี่
หมู
ใส่หมู
ลาบหมู ลาบข้อหมูย่าง เปรี้ยว เผ็ด เผ็ดปะ
แซ่บ
เผ็ดจิตใจจ้ะเนาะอืม
Has you ever had it before?
อืม
กินผัก
อืมงั้นกินผักเลยแม่
มาถ่าอยู่สองมือเนาะ
จังสีได้แม่เนาะแม่เนาะ อือใช่ อืม แล้วก็นี่ก็จะเป็น ข้าวหมูย่างนะคะ Curry stir fry
Okay.
นี่ค่ะให้คุณแม่ชิม สวัสดีตอนเช้านะคะ เป็นเช้าวันสุดท้ายที่มุกดาหารเนาะ ปกติเนี่ยเวลากลับมาบ้านปูจะไปวัดแบบว่าอาจจะแบบ วันที่ถึงเลยหรือว่าอีกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยที่จะไปวันสุดท้ายที่แบบที่จะออกจากมุกดาหารนะคะ แต่ว่าวันนี้คือ จะไปวัดก่อน เพราะว่าวัดที่บ้านปูเนี่ย ฉันเช้ามากๆนะคะ เช้ามากๆก็คือ ก่อนเจ็ดโมงอ่ะเราต้องไปถึงวัดละเพราะว่าพระท่านจะฉันเนี่ยก่อนเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยเขาจะเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสายไม่ได้นะคะก็เลยจะไปวัดก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะคะ
Means we're not late, right?
No, this is a different temple.
Oh, straight?
No, right. ปกติพระพระฉันจะโมงก่อนแม่
โอ้มันมี
ประมาณสูงสุดก็เจ็ดโมง
เจ็ดโมงใช่ไหม
นอกจากมีงานนั้น
ทีนี้เราอาจจะ late ประมาณ
จะเลทครึ่งชั่วโมง
เราอาจจะ late นิดนึงแล้วก็เลย
ทาน
ส่งไลน์ไปหาพระ ส่งไลน์ไปหาพระบอกว่ารอก่อน
อ้าวเชื่อมต่อไม่ได้
แม่จะส่งไลน์ไปหาพระบอกว่าพระอย่าเพิ่งฉัน
ไปหาความยาม นี่ลมลมมาแต่ที่เหนือนี่มันตั้งหาย
อ๋อ อ๋อ
I think next time we'll stay here, babe.
เอว
Yeah?
ตอนนี้กังหันลมมันไม่หมุนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีลมนะพ่อบอก โอ้ movie what movie
Yeah, horror movie.
<laughs>
Look.
ทางนี่ อาจารย์ซื้อ
Make it dark.
นี่ก็คือศาลาวัดที่เรามาวันนี้นะคะ ก็เป็นวัดเดิมนะคะทุกคน ฮะ ปูถือหมอเองพอมาปูถือหมอให้ เพิ่นถือน้ำ วันนี้ไม่ใช่วันสำคัญนะคะ ก็จะมีคนที่แบบมาวัดประจำหรืออยู่ ประจำอยู่แล้วประมาณแค่สองสามคนนะ
Oh.
เออ
ประเทศใดล่ะลูก
แคนาดาค่ะ
แคนาดา
แม่น
หนูน่ะหนูเป็นคือฝรั่งนะลูกเนาะ
ก็ นี่ก็วันนี้ไม่มีใครเลยนะคะทุกคนเงียบๆนะแต่ปูชอบถ้าแบบเงียบๆนะคะ ดีนี่ก็จะเตรียมกับข้าวเนาะแบบที่พระท่านไปบิณฑบาตมานะคะ ก็จะมีคนมาเตรียมอาหารแบบนี้นะ
Not a lot of people here.
Because it is not Buddha Day, it's just regular day.
So this is a normal day?
It's a normal day, yeah.
And every time we've been before is Buddha Day?
Uh, it kind of something like that. Yeah, so small people come.
We're always just over here for like three days and we just luck out
I don't know.
and get Buddha Day.
เมื่อนี่ไปไปอุบลแล้วก็จะไปต่อเกาะช้าง
อ๋อเที่ยวก่อสร้างให้เราแม่อุเทศไป
Who, who are you praying to? That lady? Are you praying to that lady?
What praying? I didn't do anything.
Why are you praying to that lady? Is this what it looked like in the video? Who's the young guy? Huh.
สามสิบสามปี
เท่าอายุลูกเลยเนาะเท่าซ้ำลูก ปูเกิดปูสามสองเด็ก
แม่แต่งงานสามสามลูกก็เกิดสามสอง
อ๋อ
แม่แม่แต่งงานสามสามใช่สามสามลูกเกิดสาม
My dad is talking about you.
What?
My dad is talking about you.
What's he say?
He uh, told the monk that you can eat sticky rice. <laughs> Look at your eyes.
Mm.
Yellow color.
Really?
Yeah, yeah. Mm. Yeah, you can do that. You can do that like my mom.
I have to.
แต่เราต้องถวาย
Yeah. Okay. Oh, yeah.
Because they, they cannot
อยู่หมองนั้นสิดีอยู่หมองนี้สิดี โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบา
วาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ลุกก็โอยนั่งก็โอยจะสองคนเนี่ย
What's that?
I said it's hard for you to get up.
Yeah.
Yeah. Okay. Now we're gonna go eat. Now we're gonna go eat.
Okay.
Okay. Babe? Just food. Okay. Thank you. The people, people are so now they have to start.
Huh?
They're gonna eat. We can eat too.
Okay.
<laughs> นี่ค่ะก็ถือตะกร้าลงไป Dude, look at he's so happy. <laughs> Oh, there's another one. Look at that. He's so happy too, that one. Babe.
มันอยากเป็นมิตร
อุ้ยอันนั้นอีกสองตัวเหรอนี่มองเห็น สีดำเหมือนเลยาเลยคล้ายๆ <laughs> ถวายพระถวายอาหารแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะก็เหมือนท่านอยากให้เดวิดเขาแบบลองทำอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เดวิดก็พระเขาก็บอกว่าเอาแบบเอาน้ำแบบให้เลย ถ้าเป็นปูต้องเอาผ้ารองก่อนเพราะว่าให้ตรงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อโอเค
หลังจากพระพิจารณาอาหารเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของญาติโยมที่จะต้องเลือกที่จะกินแล้ว
อืม โอเค <laughs> ญาติโยมพิจารณาต่อ
ตามชอบ
<laughs> There's a pillow.
For what though?
I don't know. Usually like it's a Isan, Isan like a traditional pillow.
Huh? Yeah, but why are they there?
Oh, they keep it at the temple. Just a lot. Maybe people come and stay in the temple, right? So they can use that pillow. I mean, your head, your head.
Head or
You know,
so? Hmm. Why don't we get one?
it's really uncomfortable.
Oh.
<laughs>
ขอถ้วยมาตัก
ปลาปลาสวยไหมปลาสวยไหม
เป็นถาดบอกว่าจังไง
เอา
เอาตามชอบมันมี
ถ้วยเขียน
นี่กะอีหลามาเอาไปเกี่ยวนี่นั่งโอ้
หาถ้วย
เดี๋ยวมีน้ำมันบ่ล่างสีสดมัน
เออ
Get it.
น้องสัญญาอยู่บ่
Well, I don't know what's what.
Yeah. Just whatever you want to eat.
Okay, what's this?
เห็ดเจียวยังเห็ดเจียวบอกว่า
เออ บอกมันมันบุฟเฟ่
<laughs> มีเจียวบองใส่เจียวบอง
บุฟเฟ่อีสานที่นั่นนี่
Here, here, babe.
What's that?
This is gel.
กินเป็นบอจะบอก
Here, babe, gel.
Gel? Oh, okay, perfect. I'll get that.
<laughs> ตอนนี้ก็จะเป็น
กินพริกไม่เป็นก็มามอมแหง
ผักกับเจียวบองเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ด
Okay.
This is mushroom and then this is what you like.
Oh yeah, okay.
หมกหน่อไม้ This is what mom I don't know.
Who made it?
กินอาหารอีสานเป็นบ่น้
That was the gel.
เป็นค่ะ
อ
There's a fish. Here, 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 it's right here, Joe.
Okay.
อันนี้ของหนูต้อยเหรอ
<laughs> Isn't it?
Is it like lots of flour?
I think so. Yeah.
We'll see.
And look like nam, nam fish.
Yeah, your mom brought it.
Oh, my mom is, is mine then. Yeah. There's a curry.
So what can I like use to get it?
เราแบบไหน
This?
Oh, I can grab your spoon. Yeah, yeah, you can grab that.
Yeah?
You can grab that spoon, yeah.
Okay.
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าเดวิดจะกินอะไรได้บ้างเห็ด
อันนี้เห็ดเห็ดไม่ได้มา
ยังสูบนะยังนี่ปลาส้มนี่
ได้เดี๋ยวลูกเลือกเอง
เห็ดไม่ได้หาตอนฝน
อือฮึ
เพื่อหาหน่อไม้บ่
ไม่ตกแล้ว
อือฮึพี่เกียวกินอย่าง กินอะไรคะ
ของหวานกินเป็นไหม
ของหวาน
What is it?
อืม
เอ่อ sweet sweet
กินเป็นหัวปู
Sweet.
เป็นแต่ ว่า
Oh no no
เออ
no. <laughs> Okay.
หาแล้วใช่ไหม
<laughs>
Thank you.
เอาปลาเนี่ย
เจ้า Thank you, thank you. มันหัวเหรอยายว่า thank you.
เหลือจะว่า
Oh, spicy gel.
Spicy gel
Oh yeah.
อ๋อเจล spicy ขึ้นมาเจียวพริก
Mm.
อืมเห็ดขม
เอาเอามีในถาดนี่มี
อืม อืมเห็ดขมอร่อยมาก
ปูไป
อืมก็จะได้หมกได้หมกหน่อไม้ค่ะแต่แจ่วได้ของหวาน สมพักนะคะ
จะยอก็ได้
หนู เป็นไงไหม
นั่นบอกบอกว่า
เขาทำน้ำพริกอะไรน้ำพริกที่ปูทำพะแนงไม่เห็นรสชาติเป็นแบบนี้เลย
เหรอ
อืม
แม่เกือบตีสี่
ตื่นมาอย่างพี่สอง ตื่นมาอย่างกับพี่สอง
อ๋อตื่นมาทำอาหารนี่ก็เกือบไม่ทันแล้วเยอะ
เหรอ
หลายเมนูเนาะ
ทำอะไร
ย่างปลาย่างไก่
นี่ของแม่เหรอ
ฮะ
ข้าวแม่งข้าวแห้ง
แห้ง
เหรอ
อือฮึ คั่วอ่า
มันจะกลับไปทำบ้าง
หอมทำแบบนั้น
เจ้านั่ง
อือฮึ
จำเจียวก็
ผมมากมาก
เจียวกับพะแนงก็
อืม
<laughs> Spicy. How's water, babe?
Yeah, very. I don't need water.
หมกหน่อไม้แม่อร่อยมาก I <laughs> thought you're not gonna eat a lot and you keep eating
Yeah, but it's because you kept giving me rice.
it.
And you kept giving me jow.
<laughs> Because you because you love gel. โอเค ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบ รีบไป อาจจะไม่รอล้างถ้วยล้างจานอะไรหรอกเพราะว่า <coughs> ต้องออกจากนี่ประมาณ แปดโมงนะคะ ตอนนี้แปดโมงแล้วเนาะ
Yeah, but if you keep your stick back, I'll put my nose.
โอเค <laughs> ก็เลย สิแล้ว
You take this.
ดูขนาดตึงๆเดี๋ยวลูกก็เหี่ยวแม่
แม่ทำไมหน้าเหี่ยวจัง
ไม่นานหรอกเพราะว่า
แม่ห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสอง ย่างสองแสดงว่ามีลูกตั้งแต่อายุสิบเก้า
ลูก ไม่ได้แสดงหรอกก็มีเรื่องแต่อายุสิบเก้าเลย เหมือนพูดเหมือนเพิ่งจะรู้ตัว
คืออยากจะอ้อมคอ
In Norway,
Building just like that.
นั่น
Really?
คนอยากให้ชมตรง
You can come and pray here.
นั้น
I'm just gonna go look real quick.
Oh yeah yeah he want you to he want you to.
พระอาจารย์ ลงทุนมาให้เองเลยนะ
ตอนที่มารอบนั้นนะคะ เป็นเป็นอาคารยังมีแบบยังไม่เสร็จนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ เดินไปชมวิวละตรงนี้
When we come next time, this will be our room right here.
What is it?
When we come next time, this will be our room to sleep right here.
เดวิดถามว่าคันมาคันมาเธอหนามานอนอยู่ได้บ่
ได้
อ้าวได้ถามอาจารย์ท่าน
Yeah, yeah.
Yeah, my mom said yes, you just have to ask the monk.
Yeah, we'll get a, we'll get a tent.
Oh yeah
I seriously will.
yeah
Can we?
จะมีห้องด้าน
yeah.
Yeah?
ล่างด้วย
ไม่ดูเหมือนเป็นเหมือนเจดีย์เป็นสถูปเนาะเขาไม่มาขุดเนาะ
นี่ละวัดผู้เจ้าก่อวัดหลวงปู่หลานะ
หรอ แต่เพราะว่ามันน่าจะมีอะไรนี่นะมันดูรูปร่างมันแบบผิดปกติเนาะ
ก็มีผู้น้อยเดียวโคโลอยู่นี่
เออ มันแปลกดิมันเหมือนกับเป็นอาคารอะไรหรือเปล่าใหญ่ๆเป็นถาดเป็นยังไงเสีย
อัน แต่ก็เอาหลวงปู่ผมอยู่เทิง
เออเพราะว่าดูสิคะมันเป็นแบบที่ราบหมดเลยนะเราอยู่อันนี้ก็คือโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ยเป็น
แว่งมันพูด
อันนี้มุกดาหารบอกโอเคอันนี้มุกดาหารแต่ถาดผุนนะร้อยเอ็ด พูดลูกนั้นร้อยเอ็ดโอเค ห้องนี่เหรอจะที่จะทำเนี่ยเหรอที่ทำเนี่ยนะอ๋อเด็กสองคนเนี่ย
Why am I not wearing shoes and everyone else is?
I don't know, babe. Why don't you wear shoes?
I don't know.
<laughs> ดูไม่ใส่รองเท้า See, it is colder down here.
เพื่อนให้อาจารย์
อืมฮันเดเพิ่น
จอง
ฮันเดเพิ่น นะขอพระนะคะ
สมทบ
ว่าแบบขอมานอนขอมานอนที่ศาลานี้ แล้วก็แบบขอมากางเต็นท์อันนี้เป็นชั้นข้างล่างนะคะทุกคน ก็จะเห็น เห็นวิวตรงนู้นเห็นปะ
Hmm. I like these steps.
พระพระนี่เท่าไหร่
Online? Shopee?
สามแสนกว่า
Babe
เออพม่าตัวนี้เออตัวตัวคนเวียดนาม
แน่
ตัวพูดองค์นั้นอ่ะเวียดนาม
<laughs> โอเค
So Vietnam.
อ๋อ Vietnam is the one that in the building, other building. So this one is from Myanmar.
ทิศไหน
อ๋อเหรอ so พระเอ่อพระพุทธรูปตรงนั้น
ตะวันออกทิศเหนือทิศใต้หันได้ส่วนมากนี่หันทิศตะวันออก
อ๋อ โอเค so ดูวัดนี้หันไปทางทิศตะวันออกบ่พระนะ
อืม
แต่เหนือใต้ได้ แต่ว่าทิศตะวันตกบ่ได้
บ่ได้
อ๋อ แม่ต้องเวลากฐินนี่เขาจะซื้อผ้าขาวไปให้พระบ่
อืม
ที่เราไปให้พระแล้วไม่ใช่ผ้าเหลืองใช่ไหมเป็นผ้าขาว เป็น
แล้วแล้วแต่
ไปเบิ่งอยู่ว่าไร่สตรอเบอรี่
บางคนก็เป็นผ้าเหลืองๆสำเร็จ
เป็นผ้าเป็นผ้าขาวแล้วแม่ แล้วพระก็ต้องย้อมในวันนั้น
อ่า ใช่ ใช่ย้อม
ให้เสร็จในวันนั้น
อืม
บอก
เย็บให้เสร็จภายในวันนั้นย้อมภายในวันนั้น
อ๋อผู้ใดสิไม่
เบิ่ง
เพิ่นจะทำเองเลย
มีคู่ได้เฮ็ดนั่น
หรอ
ค่ำอะไรก็ต้องทำถ้าเกินหนึ่งวันแล้ว
หรอ บ่ได้
ท่านจะผิดวินัยของเพิ่น
อ้าวเหรอ
อ่า
อ้าวเหรอเราเฮ็ดอยู่วัดนี่ก็เฮ็ดบ่เฮ็ด
พัก ก็เฮ็ดเองเลยล่ะ
เหรอ
หยิบเองมีคู่เลยหยิบ
เฉพาะ วันกฐินเท่านั้นนะ
อ้าวเหรอ อ๋อเฉพาะวันกฐิน
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวกฐินนะ
อ๋อโอเคไม่
อืม
มันมี
แต่ว่าปูเห็นคนแบบว่าถวายพระที่เป็นเอ่อถวายผ้าที่เป็นสีเหลืองๆอยู่แล้วเหรอแม่
เอาไว้ให้เณรพวกนั้นนะเณรเณรเณรที่บาง
เอาไว้ให้เณรอ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออเพิ่นก็ไว้เปลี่ยนแต่ว่าผ้ากฐินต้องห่มให้ได้มื้อนั้น
อ่า
ต้องห้องให้ได้เมื่อเลย ว้าวอ๋อเหรอปูไม่รู้แต่ปูไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย ค่ะเราก็ลงมาจากวัดเสร็จเรียบร้อยนะไม่ได้มีเวลาถ่ายมากนะคะเพราะว่ารีบมากแล้วก็อำลาพ่อแม่เสร็จเรียบร้อยนะคะอำลาพ่อแม่น้องสาวนะญาติๆนะคะ แล้วก็ชุดไปสนามบินของปูก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เป็นผ้าถุงไม่เปลี่ยนแหละนะเดวิดบอกว่า สวยดีก็เลยแบบเออก็เลยใส่นะก็ดูจะได้ดูแบบว่าเด่นๆในสนามบินอย่างนี้ปะไม่รู้นะคะผมก็ประมาณนี้แหละเออก็ใส่ชุดนี้นะไปที่ อุบลนะคะ ไปส่งรถเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนั่งเครื่องลงกรุงเทพนะคะ จากนั้นเนี่ยอีกประมาณแบบไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะนั่งเครื่องต่อไปที่จังหวัดตราดแล้ว What are you looking at?
What not to use Buddha?
It's wrong to use symbol of Buddha in bar, decoration, tattoo. It's been a respect, but does not for decoration.
You can't have any Buddha symbols.
Disrespect to Buddha is wrong by law.
So why do people have Buddha statues, like in Canada?
แล้วนี่ก็คือชุดมาสนามบินของปูนะคะ คือชุดไปวัดนะรองเท้าก็คือไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์นะคะรองเท้าซื้อมาจากเชียงใหม่นะมีรองเท้าที่มาจากแคนาดา คู่เดียวนะคะ เป็นรองเท้าบูทเนาะแล้วก็ไม่มีรองเท้าแตะก็ไปซื้อที่เชียงใหม่นะคะก็นะคะแล้วก็เสื้อจากเชียงใหม่แล้วน่ารักมากมันน่าจะซื้อมาหลายๆตัวเพราะว่ามันตัวสั้นๆ มันมุ้งมิ้งนะมันน่ารักมากเลยค่ะ
Luna.
Babe, you farted.
Luna.
David, why would you do that?
<laughs> เดวิดนะคะปูไปซื้ออ่า wax wax Gatsby นะยี่ห้อ Gatsby ซึ่งมาเดวิดชอบมากเลยทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเห็นวิดีโอแรกๆเนาะก็จะเห็นว่าเดวิดผมยาวมากแล้วมัน <laughs> พอมาถึงไทยอ่ะมันแบบหัวฟูๆนะคะ แล้วไอ้เจลทาผมของนางอ่ะที่เป็นครีมครีมมันเอาไม่อยู่ไงก็เลยหัวฟูเดวิดก็เลยตัดสินใจไปตัดผมแล้วแหละนะคะอย่างคลิปที่แล้ว <coughs> อย่างที่บอกคลิปก่อนๆเนาะไปตัดผมมามันก็เลยได้ผมทรงนี้มาแล้วก็ปุ๊กก็เลยซื้อ Gatsby มาให้นะสรุปว่านางชอบ Gatsby นะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้แข็งมากแล้วก็มันทำให้ผมมันมันอยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ยนะอันที่นางมีอะแพง Gatsby อันละสามสิบห้าบาทนะคะนางบอกเดี๋ยวจะไปซื้ออีกนะสีจำไม่ได้ว่าซื้อสีอะไรน่าจะเป็นสีม่วงมั้งคะที่ที่ให้เดวิดเนาะ You like Gatsby, babe?
Yeah.
The hair gel? Do you want more?
Yeah.
Big jar?
Yeah.
Mm. <laughs> And let's see that picture. <laughs> Oh, that's Big Ed.
Mm-hmm.
That's Big Ed. That's me.
Mm-hmm.
Huh. So pretty. <laughs> ตอนนี้นะคะ เวลาบ่ายสองยี่สิบสองแล้วเราก็ก็แบบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อ เหมือนเดิม <laughs> เป็นลูกชิ้นปลานะเครื่อง เราจะนั่งเครื่องต่อไปที่จังหวัดตราดนะคะ ซึ่งเหนื่อยมากแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะ จะเป็นลมนะคะ ตอนนี้ขอกินข้าว <laughs> ขอกินลูกชิ้นปลาก่อนนะ
Why do you always videotape me every time I try to do something nice and you just think it's funny and stupid?
It's nice, babe. It's not stupid. It's nice.
Okay, eat it then. Here, shumai?
But like five more. I'm pretty full though. ไปซื้อขนมจีบมาให้กิน จีบเราหรือเปล่า คิดอะไรกับเราหรือเปล่า Okay.
Huh?
I'm so full.
I got this for you though.
I know. <laughs>
I don't have ketchup.
Oh, okay, okay. Uh, we need <laughs> Look, look down. Mm. This is what Raya see us. Hi, baby.
Oh.
Hi, baby. This is how she see us. <laughs> Look, look down. Pretend to be Ray. Hey, Raya. <laughs> This is what she see. เดินมาเจอป้ายสีริต้านะคะ กับปอยนะ ก็เลยถามเดวิดว่า คนไหนสวยกว่ากันนะคะ So who is more pretty?
Who's hotter?
So is hotter?
The one on the right?
The one on the right. Okay. One of them is a lady boy. And this one is
What one?
<laughs> this one.
Oh.
อันนี้เป็นเครื่องบินลำเล็กนะคะ เล็กมากไม่เคยนั่งเครื่องบินลำเล็กขนาดนี้มาก่อน หนึ่งสองสามสี่ที่นั่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินท่าเดินทางมาถึงท่าอากาศยานตราดนะ อากาศดีดีทุกคน แล้วเครื่องบินก็เป็นเครื่องบินลำเล็กนะคะ เล็กแบบนี้ต้องขึ้นบันไดแบบนี้เนาะ แล้วก็เฮ้ยรถมาแล้ว <laughs> คุณค่ะอะไรเหรอทางลงก็จะเป็นแบบว่าสวนยางป่าผลไม้อย่างเงี้ยนะคะ เขียวน่าอยู่มาก อากาศดีมากค่ะทุกคน ดีมากๆเลย แล้วถ้าเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เย็นๆเนาะห้าโมงสิบนาทีนะคะ เรามาถึงที่สนามบินตราดนี่เนาะแล้วก็เราก็จองนะคะ ให้รถเขามารับเราที่สนามบิน แล้วก็ไปส่งข้ามเอ่อขึ้นฝั่ง นั่งนั่งเรืออะไรจนไปถึงโรงแรมแล้วเนาะก็จะมีชื่อที่เป็นชื่อเดวิดนะคะนั่นไงมาละอีกคนมาแล้วนะคะ แล้วก็มารอรับเดวิดกับเอ่อคู่อีกคู่หนึ่งนะคะอ๋อเหมือนจะมีเหมือนจะรออีกนิดนึงนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นเป็นหลายคนหลายคู่อะไรอย่างงี้นะ เดวิดพอมาถึงตราดปุ๊บชอบเลยนะคะ ยังไม่ลงจากเครื่องเลยบอกว่า ถ้าฉันอยู่ตราดก็อยู่ได้นะ เพราะว่าน่าอยู่มากนะคะ เขาบอกว่าอยากจะมาเกาะช้างก่อนที่มันจะวุ่นวายกว่านี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเกาะช้างเกาะกูดอะไรพวกนี้มันกำลังจะ famous ใช่ไหม มาถึงประมาณห้าโมง ห้าสิบนะคะ ก็ มาถึงก็ขึ้นเรือเฟอร์รี่เลยเพราะว่าเรือเฟอร์รี่คิดว่าน่าจะออกรอบหกโมงนะคะพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยเลยเห็นปะเสร็จแล้วเราก็ลงออกมาลงจากรถนะคะแล้วก็ต้องขึ้นมาชั้นผู้โดยสารนะเป็นเรือเฟอร์รี่ที่ลำเล็กๆนะคะ ลำเล็กมากๆเลย แล้วก็หลังจากลงจากเฟอร์รี่นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบนาที สิบห้านาทีนะมาถึงตรงหาดทรายขาว แล้วก็จะมีพวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะผ่านโรงแรมที่มันดังๆนะที่เรียกว่าโรงแรม เค ซี นะคะ ซึ่งพวกปูไม่ได้พักโรงแรมนั้นเพราะว่าเสียดายตังค์เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเดินกันดีกว่าเนาะเย็นนี้นะคะ น่าจะไม่ห่างจากโรงแรมที่ปูอยู่มากนะ อาหารน่ากินมากอยากกินส้มตำตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในโรงแรมนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยพามาดูโรงแรมทีนึงนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางห้องพวกปูเนี่ยมันออกไปที่ระเบียงได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะก็มาเจอแบบสตรีทฟู้ดตรงนี้แหละที่เราขับรถผ่านนะคะปูก็เลยจะเอาไว้ดูนั่นแหละนะ It's only one fifty อ่ะ
Mackerel? Oh.
คืนแรกนะคะปูก็จัดเมนู